มาตรฐานระดับศูนย์ซุปเปอร์คาร์แต่เอามาใช้กับอีโคคาร์ซะหน่อย ก็บอกแล้วว่า Racetec นะใส่ใจทุกรายละเอียด และก่อนใส่ล้อใหม่ทุกครั้งเนี่ยทาง Racetec ทำการเตรียมพื้นผิวดุมเรียบร้อย จากนั้นก็ไม่รอช้าครับทำการประกบล้อเข้าที่ตัวรถทันที ขวาดำดุคุมโทนสุดๆ ไปเลย ตัวล้อเลือกใช้เป็น Wake VF 013 CV Black เป็นล้อ four ความวิ่งน้ำหนักเบาจากค่าย Wake Wheel โอบรัดด้วยยางโตโย CR1 235 40 R18 นุ่มเงียบเน้นใช้งาน ล้อใหม่ที่ออกจาก Racetec ไปเนี่ยเงาทุกคัน ก็เพราะว่าทาง Racetec เนี่ยมีตำแหน่งเด็กเช็ดล้อด้วยไง <laughs> บอกเลยว่าเงาจนหูตาแตก และเมื่อจบทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยก็นำรถลงมาวัด fitment อยากได้สูงต่ำประมาณไหนเนี่ยแจ้งทาง Racetec ได้เลยครับและถ้าเมื่อ fitment ถูกใจแล้วก็ทำการขันปอดล้อให้แน่นเติบขาก็จบหล่อๆสำหรับ Civic FC ดำดุคันนี้ครับเฉดสีในการแต่งตัวไม่ได้การันตีเฉดสีในการแต่งรถเด้อคือแบบว่าออกมาหล่อคุมโทนสุดๆไปเลย แต่ถ้าว่าล้อหน้าเนี่ยมันยังดูโล่งๆไปนะครับผมสำหรับภาพรวมนี่หล่อและฟิตมง fitment นี่เป๊ะปังเวอร์สิ่งก็ได้ใช้งานในชีวิตประจำวันก็สบาย มองรวมๆแล้วหล่อเท่จระเข้ฟาดหางก็ขับรถกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ